ท่านคิดว่าประชาธิปไตยประสบความสำเร็จในประเทศไทยหรือไม่ ประสบความสำเร็จในประเทศไทยไหมครับประชาธิปไตยเนี่ย ไม่เพราะอะไรครับอาจารย์
คิดว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันมีปัญหาหลายเรื่องอย่างมีกลุ่มมีอะไรขึ้นมามัน หรือไม่ก็อย่างน้อยการปกครองก็มีครั้งเดียวที่ครบวาระ4 ปี ตั้งแต่2475เป็นต้นมา
อาจารย์คิดว่าประชาธิปไตยไม่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าดูจากในแง่ของเสถียรภาพ ของการเมืองใช่ไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยอาจารย์ท่านอื่นแล้วครับมีท่านใดที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นครับ
ครับผมคิดว่ามันยังไม่เป็นประชาธิปไตยไม่สมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
คือทุกคนคิดแต่ห่วงสิทธิ์ตัวเองแต่ไม่ห่วงหน้าที่ความเป็นพลเมืองที่ดีครับผม
มีแต่คนใช้สิทธิเสรีภาพแต่ไม่มีคนที่ทำหน้าที่ เอาละการที่ประชาธิปไตยไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย หรือจะเป็นเพราะว่าประชาธิปไตยไม่เหมาะกับคนไทย ประชาธิปไตยเป็นเรื่องของฝรั่ง ไม่เหมาะกับคนไทยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย ทีนี้คำถามของผมก็คือว่า แล้วประชาธิปไตยคืออะไรครับอะไรคือความหมายของประชาธิปไตย ท่านเขียนมา ในความเข้าใจของท่านประชาธิปไตยคืออะไร ผมจะไม่ได้เริ่มด้วยการบอกกับท่าน ว่าประชาธิปไตยคืออะไรครับ แต่จะเริ่มต้น จากตัวท่านเอง ว่าอะไรคือความหมายของประชาธิปไตยในความเข้าใจของท่าน ท่านเขียนมาคนละ1ข้อ ไม่ต้องเขียนยาวเป็นบทความนะครับ เอาแค่1ประโยคพอ นะครับแล้วขอเชิญมาแปะที่กระดานครับ เรามาดูกันนะครับว่าในความเห็นของพวกเรานั้นประชาธิปไตยคืออะไร อำนาจ โดยประชาชน สิทธิเสรีภาพ ของประชาชน ประชาชน มีสิทธิ์ ในการแสดงความ คิดเห็นการใช้เสียงส่วนใหญ่ ประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่ใช้หลักเสียงข้างมาก แต่เสียงข้างน้อยก็ต้องได้รับการดูแล อันนี้มีเสียงข้างน้อยด้วย คุ้มครอง เสียงข้างน้อย ความเสมอภาคเท่าเทียมกัน อำนาจปกครองสูงสุดอยู่ที่ประชาชน การปกครองโดยประชาชนและเพื่อประชาชน การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อำนาจเป็นของประชาชนการรับฟังเสียงส่วนใหญ่หลักเสียงส่วนใหญ่นะครับ การทำเพื่อประชาชน อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชน การยอมรับในความคิดเห็นของเสียงส่วนใหญ่อันนี้คือความเห็น ของท่านที่ได้ เสนอกันมานะครับ มีคำตอบอยู่หลายอันมากเลยประชาธิปไตย คำตอบไหนครับที่ท่านเขียนมาคือคำตอบ ที่ถูกต้อง เราเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประชาธิปไตยนั้นมาจากคำสองคำคือคำว่าประชาบวกกับ อธิปไตย นะครับก็คือประชาธิปไตย อธิปไตยแปลว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศประชาธิปไตยจึงหมายถึงระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดในประเทศ เป็นของประชาชน คำกล่าวที่ว่า ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศนั้นเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องเฉพาะแต่ในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น ประเทศซึ่งปกครองด้วยระบอบอื่นประชาชนไม่ใช่เจ้าของประเทศ ประชาชนเป็นเพียงผู้อาศัยในประเทศ ซึ่งเป็นเจ้าของ โดยคนอื่น นะครับที่แล้วแต่ว่าประเทศนั้นจะปกครองด้วยระบอบอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อ ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศถามต่อว่า แล้วใคร คือผู้ปกครองประเทศครับ ปกติแล้วประเทศก็ถูกปกครองโดยผู้มีอำนาจใช่ไหมครับ เมื่อผู้มีอำนาจคือประชาชนเพราะนั้นประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยผู้ปกครองก็คือ ประชาชน นี่คือความหมายของประชาธิปไตยครับ ท่านทราบไหมครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับแรกประกาศใช้เมื่อไหร่ครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเอามาสอนในโรงเรียน นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับแรก ประกาศใช้ในขณะที่ประเทศไทยยังไม่รู้จักกับคำว่ารัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับแรกมีชื่อว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามประกาศใช้3วันหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นคือวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 มีคำปรารภ และมาตราหนึ่ง ดังต่อไปนี้ครับ โดยที่คณะราษฎร ได้ขอร้องให้อยู่ใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม คำเป็นแบบนี้นะครับได้ขอร้องให้อยู่ใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยาม เพื่อบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้นและ โดยที่ได้ทรงยอมรับตามคำขอร้อง ทรงยอมรับ ตามคำขอร้องของคณะราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ โดยมาตราต่อไปนี้ มาตราหนึ่งอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย ประชาธิปกปรประกาศณวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็เริ่มต้นขึ้นในประเทศไทย นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมาประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ท่านมอบอำนาจสูงสุดนะครับตามมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับแรกให้กับราษฎรทั้งหลาย คำถามคือว่า ราษฎรทั้งหลายนี่ก็มียากดีมีจน มีการศึกษาสูงต่ำ นะครับก็มีชนชั้นด้วยนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีส่วนในอำนาจสูงสุดนี้อย่างไรครับ ท่านบอกว่าท่านมอบอำนาจสูงสุด ให้กับราษฎรทั้งหลาย
ต้องให้มีความเสมอภาคเท่าเทียมกั้นค่ะ
ต องให้มีความเสมอภาคแต่ถามว่าทำไมต้องเสมอภาค อันนี้เป็นไก่กับไข่ นะครับไม่รู้อะไรเกิดก่อน อาจารย์มีลูก3คน อาจารย์บอกว่าขอมอบบ้านพร้อมที่ดินให้กับ ลูกทุกคนถึงตอนแบ่งก็แบ่งไงครับ
เขา
หาร 3
ขาย แล้วเอาเงินมา
ใช่ไหมฮะหาร3มีลูก5คนก็หาร5ไว้ง่ายคือของสิ่งหนึ่งที่มีเจ้าของมากกว่า1คน แปลว่าทุกคนมีส่วนเท่าเท่ากันครับ อำนาจสูงสุดของประเทศซึ่งได้กลายเป็นของราษฎรทั้งหลายนับแต่27มิถุนายน2475ก็เป็นเช่นเดียวกัน การที่อำนาจสูงสุด ของประเทศ เป็นของประชาชนนี่เองครับทำให้เกิดหลักความเสมอภาคขึ้นมาเอาละ ทีนี้เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่าหลักความเสมอภาคมาได้ยังไง แล้วหลักสิทธิเสรีภาพล่ะครับ ทำไมประชาชนถึงต้องมีสิทธิมีเสรีภาพครับ คำถาม อาจารย์เคยไปพักอยู่ในบ้านคนอื่นไหมครับเช่นตอนสมัยเด็กสมัยนักเรียน ตอนมาเรียนในตัวเมืองตัวจังหวัดหรือมาเรียนกรุงเทพแล้วต้องพักบ้านญาติบ้านลุงบ้านป้า คำถามว่าอาจารย์มีสิทธิ มีเสรีภาพ ในบ้านลุงบ้านป้ามากแค่ไหนครับ จะนอนห้องไหน แอร์เปิดได้ไหม ของในตู้เย็นกินได้หรือเปล่าอาจารย์มีสิทธิ์มากแค่ไหนครับ มากเท่าที่เขาจะให้ ถ้าให้มากก็มีสิทธิมาก ให้น้อยก็มีสิทธิน้อยถ้าไม่ให้เลยก็
อืม
บุกรุกถูกไหมครับอาจารย์ไปอยู่บ้านใครเขาที่เขาไม่อนุญาตให้ไปอยู่ก็เป็น บุกรุก ถ้าหากเป็นบ้านอาจารย์เองล่ะ เต็มที่ บ้านตัวเองใช่ไหมครับนั้นการที่อำนาจสูงสุดได้กลายเป็นของประชาชนประชาชนจึงเปลี่ยนฐานะเป็นเจ้าของประเทศ เมื่อประชาชนเปลี่ยนฐานะเป็นเจ้าของประเทศประชาชนจึงย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในประเทศของตัวเอง ดังเช่นเจ้าของบ้าน ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพ ในบ้าน ของตัวเอง นี่คือที่มาครับของหลักสิทธิเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย ตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่าประชาธิปไตยนั้นความเสมอภาคมาได้อย่างไร สิทธิเสรีภาพมาได้อย่างไร มันก็มาจากการที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด ของประเทศซึ่งเริ่มต้นนับแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2475 ผมขยายความนิดเดียวครับ ความเสมอภาคเนี่ยแปลว่าทุกคนต้อง มีเงินเท่ากัน มีทรัพย์สินเท่ากันใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ความเสมอภาคในระบอบประชาธิปไตยคือการที่ทุกคนต้องมีโอกาสอย่างเสมอกันครับ โอกาสมีเสมอกันแล้วทำมาก ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยนะครับนี่คือจึงเป็นธรรมถูกไหมครับทีนี้มาถึงข้อต่อไปนะครับในเมื่อประชาชนมีสิทธิเสรีภาพแล้วเนี่ยแล้วถามว่าประชาชนเนี่ย ประชาชนนี่คือใคร ทุกคนเป็นประชาชนหมดใช่ไหมครับแล้วประชาชนเนี่ยมีความแตกต่างกันได้ไหมครับ
ได้
ปัจจุบันเห็นชัดเจนใช่ไหมครับมีทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อสีต่างๆ ทุกคนล้วนเป็นประชาชนกันหมดครับแต่เห็นแตกต่างกัน มีความคิดที่แตกต่างกัน สุดท้าย ตัดสินปัญหาทำยังไงครับ ใช้หลักอะไรครับ ใช้
เสียงส่วนใหญ่
เสียงส่วนใหญ่แต่คำถามคือว่า เสียงส่วนใหญ่อย่างเดียวเป็นประชาธิปไตยหรือยังครับ ถ้าหากว่าเสียงส่วนใหญ่ ไม่ฟังเสียงข้างน้อย ได้ไหมครับสมมุติว่าท่านเลือกปกครองด้วยระบอบเผด็จการ และผมคือผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ระบอบเผด็จการคือผมคือความถูกต้อง อาจารย์ทุกท่าน ต้องทำตามที่ผมบอกอันนี้คือระบอบเผด็จการถ้าผมเป็นคนดี อาจารย์ก็โชคดีไป ถ้าผมเป็นคน ไม่ดี อาจารย์ก็โชคร้ายไปหรือต่อให้เป็นคนดีแต่ไม่ฟังความเห็นของอาจารย์อาจารย์ก็มีสิทธิ์เดือดร้อนได้เหมือนกันนะครับ เป็นคนดีที่เป็นเผด็จการก็สามารถสร้างความเดือดร้อนได้ นะครับและถ้าเกิดเสียงข้างมาก เอาตัวเองเป็นใหญ่ไม่ฟังเสียงข้างน้อยก็ย่อมเป็นเผด็จการเหมือนกันครับเรียกว่าเผด็จการเสียงข้างมาก ซึ่งไม่ใช่ประชาธิปไตยคำถามข้อต่อไปคือว่า ในระบอบประชาธิปไตยนั้น มีความขัดแย้งกันได้ไหมครับในสังคมมีความขัดแย้งกันได้หรือไม่
ได้
อยู่สองคนขึ้นไปก็ขัดแย้งกันแล้ว ได้แล้วใช่ไหมครับฟุตบอล ท่านคิดว่าฟุตบอลเนี่ยแข่งขันกันได้ นะครับเพราะอะไรครับ ฟุตบอลเป็นเรื่องของคนสองกลุ่ม ที่ประโยชน์สวนทางกันโดยสิ้นเชิงนะครับถามว่าทำไมถึงสามารถแข่งขันฟุตบอลกันได้ ทำไมครับ
มีน้ำใจนักกีฬา
มีน้ำใจนักกีฬาอย่างเดียวแข่งบอลกันได้ไหม
มีความสามัคคี
มีกติกาครับ เพราะมีกติกาครับในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม ก็ต้องมี กติกาเหตุฉะนี้ ในระบอบประชาธิปไตยจึงต้องยึดถือ กฎหมาย นะครับเป็นหลัก ในการปกครอง ไม่ใช่อำเภอใจเอาละ ทั้งหมดที่กล่าวไปนะครับ เป็นหลักการพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทีนี้พลเมือง ของระบอบประชาธิปไตยคืออะไร ก่อนอื่นต้องเรียนท่านอาจารย์ทุกท่านว่า พลเมืองของระบอบประชาธิปไตยนั้นไม่เหมือนกับพลเมืองของระบอบอื่น พลเมือง จะต้องทำอะไร จะต้องเป็นอย่างไร สุดแท้แต่ใจของผู้มีอำนาจ ถูกไหมครับ ผู้มีอำนาจต้องการประสงค์สิ่งใดเอาพลเมืองต้องทำนั่นทำนี่มีคุณสมบัติอย่างไรก็สั่งให้เป็นไป แต่ในเมื่อผู้มีอำนาจของระบอบประชาธิปไตยคือใครครับ คือประชาชน ถ้าอย่างนั้นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยจะต้องเป็นยังไงครับ แสดงว่าพลเมือง ของระบอบประชาธิปไตยจึงไม่เหมือนกับพลเมืองของระบอบอื่น อาจารย์คิดว่า ประชาชนในระบอบประชาธิปไตยหรือพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ควรต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง มาช่วยกันหาสิครับ ว่าพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อะไรคือความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยเราจะมาช่วยกันหาและจากนั้นจะช่วยกันสร้างขึ้นมาครับ กลับโรงเรียนไปเราจะไปช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับมาช่วยกันหาผมจะใช้วิธีการนี้นะครับ ให้อาจารย์แบ่งกลุ่ม นะครับเรามีกัน21คนนะครับคือผมอยากจะจำลองอย่างนี้นะครับห้องเรียนของอาจารย์มีประมาณ40คนใช่ไหมครับในโรงเรียน นะครับวิธีการแบ่งกลุ่มที่พอดีพอดีนะครับคือสักกลุ่มหนึ่งสักไม่เกิน12คนนะฮะ อาจารย์มี40คนเนี่ยในทางปฏิบัตินะครับรูปแบบที่อาจารย์เอาไปใช้นะครับเทคนิคเรื่องกลุ่มนะครับ การแบ่งกลุ่มที่ เหมาะสมที่สุดเนี่ยนะครับให้เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับไม่ควรเกิน12คน13คน นั่นแปลว่าถ้าเกิดห้องเรียนมีไม่เกิน50คนอาจารย์สามารถแบ่งเป็น4กลุ่มได้คือ4กลุ่มนี่กำลังดีเพราะนั้นเพื่อให้ใกล้เคียงกันกับในห้องเรียนของอาจารย์นะครับผมจึงจะแบ่งกลุ่มเป็น4กลุ่มแบ่งกลุ่มครับ กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3และกลุ่ม4เชิญครับ หันเก้าอี้เข้าหากันเลยครับหลักการของการคุยคือหลักประชาธิปไตย ความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพเสียงข้างมากเคารพเสียงข้างน้อย นะครับเอาหลักประชาธิปไตยมาใช้ในการพูดคุยเลยครับเริ่มจากการหาหัวหน้ากลุ่มและจากนั้นหัวหน้ากลุ่มก็นำคุยครับ เป็นเจ้าของประเทศ มีความคิดความเชื่อที่ของการเรียน นะครับช่วยกันคิดแล้วก็เรียนรู้จากกันและกัน
อีกอันนึงว่ามีความรับผิดชอบไหม
อะไรที่อยู่รวมกันได้มันรวมกันเนาะ พัฒนาตนเองให้ทันต่อเหตุการณ์ นะพัฒนาตนเองให้ทันต่อเหตุการณ์ ของโลก ของเขา อะไรคือสิ่งที่ควรเป็นคุณสมบัติของพลเมือง ในการประชาธิปไตยนะ
เหลือเวลาอีก1นาทีครับให้สรุปนะครับ สมัครนะครับ ครับ หมดเวลาครับ10นาทีหมดเวลาแล้วครับ เอาละครับเราจะเริ่มต้นนะครับ ให้ แต่ละกลุ่มนะครับมานำเสนอ สิ่งที่เป็นความเป็นพลเมือง ของระบอบประชาธิปไตยคืออะไร เราจะเริ่มต้นที่กลุ่มหนึ่งก่อนนะครับให้เวลากลุ่มหนึ่ง2นาทีครับ
ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับผมนายสุกรอ่อนนวมนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการครับคือจาก พูดคุยกันในที่ประชุมของกลุ่มหนึ่งนั้นสรุปกันสั้นๆว่าความเป็นพลเมืองประชาธิปไตยเนี่ยนะครับควรมีลักษณะอย่างไรคือหนึ่ง รู้เข้าใจเข้าถึงเคารพสิทธิเสรีภาพ ของผู้อื่นนะครับ ของตนเองด้วยและของผู้อื่นด้วยนะครับเคารพปฏิบัติตามกฎหมาย จารีตประเพณีอันดีงามของสังคม ซึ่งเราคิดว่าถ้าความเป็นพลเมืองของคนไทยเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับประเทศไทยของเราก็คงไม่เกิดกีฬาสีขึ้นมาในสังคมเพราะ ความรู้คือรู้หลักการรู้วิธีการของประชาธิปไตยเข้าใจก็คือเข้าใจว่ากระบวนการของประชาธิปไตยนั้นเนี่ยมันมีกระบวนการอย่างไรอย่างเช่นการเลือกตั้งมันเป็นกระบวนการของประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถ้าคนเนี่ยเข้าใจก็จะต้องไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิของตนเองใช่ไหมครับถ้าเข้าถึงก็คือเอาตนของตนเองนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทางประชาธิปไตยนั้นอย่างเช่น ไปสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนหรืออะไรต่างๆอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของพลเมืองจะต้องมีลักษณะของจิตอาสาต้องรู้จักที่จะทำตนนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและปัจจัยที่สำคัญก็คือเราต้องไม่มีคติที่ว่าเงินไม่มากาไม่เป็น นะครับตรงนี้ถ้าเราเลิกนิยามคำประชาธิปไตยตรงนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าประเทศเราไปรอดครับ
ขอเชิญกลุ่ม2ครับ
สวัสดีครับผมนายเรวัตมุสิกะจรนันท์นะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดกะเหล็กเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับ คุณสมบัติของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย 1. ประชาชนหรือพลเมืองเนี่ยต้องมีความรู้ และรับผิดชอบในบทบาทและหน้าที่ เขาให้ทำอะไรต้องไปทำเขาให้ไปประชาพิจารณ์ต้องไปประชาพิจารณ์ไม่ใช่ไปโยนให้คนอื่นเดี๋ยวเขาพูดกันเองอะแล้วเรื่องเองจบไม่ใช่ เมื่อไปแล้วเนี่ยต้องกล้าแสดงออก ไม่ใช่มาแอบพูดซุบซิบอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมฮะ ชอบซุบซิบกันข้างหลังแล้วก็มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วข้อที่3ที่มันตามมา เขาให้แสดงออกเลยเนี่ยต้องเคารพกติกาด้วยเขาให้พูดเรื่องอะไร ไม่ใช่เหมือนที่เขาประชุมกันอยู่ที่เราฟังอ่ะเรื่องเมื่อปีมะโวอย่าเอาขึ้นมาพูดกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ตรงกับเรื่องเขาให้พูดเรื่องนี้แต่ไปเอาเรื่องนั้นมาพูดเขาห้ามก็ไม่ฟังแบบนี้ไม่ถูกไม่เคารพกติกา เมื่อเคารพกติกาแล้ว ต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยไม่ใช่ไปพาดพิงคนอื่นเขาที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่ไปพูดถึงอยู่เรื่อยอย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ และสุดท้ายข้อที่5เมื่อลงมติแล้วคือต้องยอมรับความคิดเห็นเสียงส่วนใหญ่เมื่อลงมติแล้วไม่ต้องไปโวยวายกันที่อื่นถือว่าจบแล้วครับแค่นี้นะฮะ5ข้อครับขอบคุณมากครับ
ขอเชิญกลุ่ม3ครับ
ค่ะดิฉันสุนีแสงสว่างนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกขี้หนอน ชลบุรีค่ะ ระดมความคิดจากสมาชิกทั้งหมด5ท่านนะคะขออนุญาตแจงปลีกย่อยก่อนรู้คุณค่าความเป็นคนหมายถึงสิทธิมนุษย์ทั้งหลายนะคะรักษาตนตามกติกา คือเมื่อจะทำอย่างไรก็มีกติกาขึ้นมาก่อนไม่มาสู้นอกสภา รักษาจารีตและมีคุณธรรม อะไรก็ตามจะอยู่ด้วยกันได้ก็ต้องมีคุณธรรมนำหน้าถ้าไม่มีคุณธรรมลบกันไปเท่าไหร่ไม่ว่าจะซื้ออะไรคุณธรรมมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ
ทันไหมคะสามข้อไม่ทัน
ขอบคุณครับ 3ข้อนะฮะต่อไปกลุ่ม4ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมขอ บอกนิดนึงว่ากลุ่มสีนี้ ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าปล่อยให้สองคนขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกันได้ ขัดแย้งกันได้จะทำยังไง
ครับผมขอสั้นๆครับหนึ่งฝ่ายรู้ครับ คือเรื่องพลเมืองเรื่องประชาธิปไตยนี่เราต้องให้ความรู้เท่าเทียมกัน ฉะนั้นการให้ความรู้นี่บางทีเรารู้สึกว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยยัง รู้ไม่มาก รู้เฉพาะคนที่มีความรู้คนที่เรียนหนังสือแต่คนที่ไม่เรียนหนังสือไม่ได้รู้สองคิดเป็นครับพอมีความรู้แล้วต้องคิดเป็นด้วย ฉะนั้นความคิดสุดยอดตรงนี้แหละที่จะนำอำนาจสูงสุดไปให้กับประเทศสองสามครับทำจริงต้องทำจริงครับไม่ใช่ว่า เก่งแต่พูดแต่ทำไม่ได้ สี่ก็คือจิตอาสาจิตสาธารณะเราต้องมีจิตสาธารณะจิตช่วยเหลือเพื่อนไม่ใช่ว่า เฉพาะประโยชน์ของตัวเอง สุดท้ายครับมีทักษะในการแก้ปัญหาครับกลุ่มที่สี่ได้รวบรวมได้ เล็กๆน้อยๆครับ
ทั้งหมดนี้เป็นการระดมความเห็น นะครับว่าเอ๊ะเราพอรู้แล้วว่าประชาธิปไตยคืออะไรความหมายของประชาธิปไตยคืออะไรมีหลักการพื้นฐานอะไรบ้าง ผมเรียนท่านอาจารย์ว่าความสำเร็จของประชาธิปไตยนั้นเนี่ยมาจากระบบที่ดี เพียงแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งคือคน ต่อให้ระบบดี รัฐธรรมนูญดีแต่คนใช้ไม่เป็น ระบบที่ดีก็ไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญ ของระบอบประชาธิปไตยจึงไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญที่ดี หรือระบบการเมืองที่ดีเท่านั้นแต่ต้องมีคน ที่มีความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยด้วย ประชาธิปไตยหรือการปกครองตนเองของประชาชนจึงจะประสบความสำเร็จ จากการนำเสนอของทั้ง4กลุ่ม นะครับทำให้เราได้ข้อสรุปนะครับของความเป็นพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือการปกครองตนเองของประชาชนคือระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศ ประชาธิปไตยจึงเป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของประเทศอย่างเสมอภาคกัน ในเมื่อทุกคนต่างก็เป็นเจ้าของประเทศอย่างเสมอภาคกัน เราจะอยู่ร่วมประเทศกันอย่างไร ประการแรก เราก็ต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นนั่นคือต้องเคารพสิทธิของกันและกันเรามีสิทธิเรามีเสรีภาพแต่เราจะใช้สิทธิเสรีภาพของเราเท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นนี่คือข้อแรกของความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย ประการต่อมาครับประชาธิปไตยนั้นทุกคนเป็นเจ้าของประเทศอย่างเสมอภาคกันทุกคนก็จึงเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองด้วย เราจึงเลือกได้ครับว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะนับถือศาสนาไหนอยากจะเลือกพรรคการเมืองใดเป็นเสรีภาพของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย เมื่อประชาชนมีเสรีภาพที่จะแตกต่างกันประชาชนจะอยู่ร่วมกันได้ก็ต้องเคารพความแตกต่าง ของกันและกันจึงจะสามารถอยู่ร่วมประเทศ กันในระบอบประชาธิปไตยได้เพราะนั้นการเคารพความแตกต่างจึงเป็น ประการต่อมานะครับของความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตย และในระบอบประชาธิปไตยนั้นทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ อย่างเท่าๆกัน ประชาชนซึ่งกันและกันจึงต้องเคารพซึ่งกันและกันว่า ประชาชนแต่ละคนนั้นก็มีความเท่าเทียมและเสมอภาคกันการที่คนหนึ่งรวยกว่าอีกคนหนึ่งเป็นเพียงแค่ความแตกต่าง คนหนึ่งเป็นเจ้านายอีกคนหนึ่งเป็นลูกน้องก็เป็นแค่ความแตกต่าง แตกต่างแต่เสมอภาคกัน นี่คือความหมายนะครับของความเป็นพลเมืองในข้อที่3คือหลักความเสมอภาคเราต้องเคารพ ข้อต่อมาครับ ประชาชนทุกคนก็เป็นเจ้าของประเทศกันหมด มีความขัดแย้งกันขึ้นมาก็ต้องยึดถือกติกาเป็นที่ตั้ง ดังเช่นการแข่งขันฟุตบอล ฟุตบอลนั้นเป็นเรื่องคนสองกลุ่มที่มีประโยชน์ขัดแย้งกันที่แข่งบอลกันได้ก็เพราะมีกติกาและเพราะนักบอลเคารพกติกา ประชาธิปไตยไม่สำคัญนะครับว่าพรรคการเมืองใดจะชนะการเลือกตั้ง ถ้าหากว่าประชาชนเคารพกติกาและยอมรับผลของ กติกา นะครับเพราะนั้นประชาธิปไตยจึงต้อง เคารพกติกาพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยก็จึงต้องถูกฝึกให้เคารพกติกา และข้อต่อมานะครับ ประเทศนั้นเป็นของทุกคน ทุกคนต้องตระหนักว่าประเทศจะดีก็อยู่ที่ประชาชนทุกคน ประเทศที่มีปัญหาก็เพราะเราทุกคนมีส่วนในทางกลับกัน ถ้าเราต้องการให้ประเทศของเราดีขึ้นมาได้ ทุกคนก็ต้องทำในส่วนของเรารับผิดชอบในส่วนของเราต่อสังคมของเราเพราะนั้นประชาธิปไตยจึงไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวหรือคิดถึงแต่ประโยชน์ของตัวเอง แต่ความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยต้องนึกถึงส่วนรวมอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับจึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง ของความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตยและประการสุดท้ายครับ การปกครองโดยประชาชนจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อประชาชนแต่ละคนนั้นมีอิสรภาพ และพึ่งตัวเองได้ อิสระทางความคิด ไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำหรืออยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์ของใคร แต่ละคนมีอิสระทางความคิดคิดเป็นพึ่งตัวเองได้ ระบอบการปกครองโดยประชาชนถึงจะประสบความสำเร็จ และนี่คือคุณสมบัติของความเป็นพลเมืองของระบอบประชาธิปไตย เราจะมา ฝึกฝนมาเรียนรู้นะครับมาปฏิบัติการกันต่อไปนะครับว่าคุณสมบัติทั้ง6ข้อนี้เราจะสร้างอย่างไรให้เกิดขึ้นในโรงเรียนของเราสวัสดีครับ